ช่วง Happy Family Time โดย
ร้อนร้อนร้อน
นี่ค่ะน้ำ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ดื่มเลยดีกว่า
ดื่มเลย โอ้โห เวลาทำกิจกรรมเหงื่อออกแบบนี้เนี่ยนะคะ พอดื่มน้ำเข้าไป ก็รู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ
ใช่แล้วลูกเพราะว่าการที่เราออกกำลังกายแล้วเราสูญเสียเหงื่อเนี่ยมันเหมือนกับร่างกายของเราสูญเสียน้ำนั่นหมายความว่าเราต้องเติมความสดชื่นให้กับร่างกายด้วยการดื่มน้ำเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โห การดื่มน้ำนี่มีประโยชน์จริงๆเลยล่ะค่ะป๊าป๊า
ใช่ค่ะ
หลังเล่นกีฬาเสร็จควรดื่มน้ำ เพราะน้ำจะช่วยเติมความสดชื่นให้กับร่างกาย และยังช่วยลดอุณหภูมิในร่างกาย ปรับอุณหภูมิในร่างกายให้คงที่อีกด้วยนะคะ